เพื่อนๆรู้ไหมครับผมว่าตอนนี้เพื่อนๆสามารถออมทองผ่านแอป True Money Wallet ได้แล้วนะผมเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับผมเออ ใครที่เป็นสายออมทองนะผมแล้วไม่อยากจะถูกมิจฉาชีพหลอกนะผมเพื่อนๆลองเปิดแอป True Money Wallet ดูนะผมว่าเพื่อนๆน่ะ สามารถเอาเงินไปออมได้แล้วนั่นเองนะผมส่วนว่าจะออมอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังกันต่อเลยนะครับผมอย่างแรกนะผมถ้าเพื่อนๆเปิดแอป True Money Wallet มานะผมหน้าแรกเลยนะผมมันจะมีไอ้รูปทองคำแบบนี้นะผมเขียนคำว่าซื้อออมทองคำนั่นเองนะผม เมื่อเพื่อนๆกดเข้าไปตรงคำว่าซื้อหรือว่าออมทองคำตรงนี้ครับผมเขาก็จะมีให้เพื่อนๆครับเปิดบัญชีออมทองคำกับบริษัท Safegold ไทยแลนด์นั่นเองครับผม ซึ่งบัญชีออมทองคำหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะผมถ้าเพื่อนๆเปิดบัญชีสำเร็จนะผม แล้วถามว่าบริษัท Safegold อันนี้มีความน่าเชื่อถือแค่ไหนครับผมเพื่อนๆก็ต้องลองมาพิจารณาดูนะผมว่าเออบริษัทที่ทาง True Money Wallet นะผมเขาเอามาใส่ในแอปตัวเองนะผมมันก็ต้องย่อมมีความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมผมแต่ว่าเฮ้ยหลายคนอาจจะไม่สบายใจผมว่าเราก็ลองเปิด Google ค้นหาข้อมูลเขาเลยดีกว่านะครับผมอ่าเปิด Google มาผมแล้วจะ search คำว่า Safegold เลยนะผมนี่ Safegold ปึ๊บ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 อ่ามี Thailand ด้วยดีกว่าเพราะว่าอันนี้ประเทศไทย อ่า เห็นป่ะผมเปิดคำว่า Safegold ประเทศไทยมาที่ True Money Wallet ก่อนเลยนะผมซึ่ง Safegold Thailand อันนี้เขาก็มีเว็บไซต์ของเขาเหมือนกันนะผมลองกดเข้าไปดูเห็นปะอันนี้ครับเขาก็เป็นการซื้อขายทองคำผ่านพันธมิตรที่เชื่อถือได้เริ่มต้นห้าสิบบาทแต่ของ True Money เริ่มต้นที่ร้อยนะเห็นปะก็คือเพื่อนๆสามารถซื้อทองคำได้ผ่านแอป True Money Wallet กับ Savvy นั่นเองครับผมนี่ อันนี้ก็คือเป็นหน้าตาของเว็บไซต์ของบริษัท Safegold ครับผมเขาก็เป็น partner กับหลากหลายบริษัทมากเลยหนึ่งในนั้นก็คือ True Money Wallet ของเรานั่นเองนะครับผมอ่ะ แล้วไปหาตรงไหนได้อีกครับผมนี่ตรงนี้นะครับผม เขาก็เป็นสมาชิกกับสมาคมค้าทองคำด้วยนะผมเอออันนี้ก็ลองดู นะครับผมประเภทธุรกิจของเขาก็คือค้าปลีกทองรูปพรรณนั่นเองครับผมที่อยู่ก็ตามนี้เลยครับที่อยู่ของบริษัทนะครับ นี่อ่ะเพื่อนๆก็ลองหาข้อมูลดูครับผมอันนี้เขาก็มีข้อมูลอยู่หลากหลายส่วนมากเลยนะผมเห็นปะอันนี้ผมก็เข้าไปที่เว็บ Data for Thailand นะผมเขาก็เป็นบริการให้ซื้อขายออมทองคำผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะผมเห็นปะ ก็มีทุนจดทะเบียนอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าล้านกว่านะผมสถานะก็ยังเปิดให้บริการอยู่นะครับผมอันนี้คือยังไม่ใช่บริษัทที่ปิดไป เมื่อดูแบบคร่าวๆนะผมมันก็มีความน่าเชื่อถืออยู่พอสมควรเลยนะผมเอาครับผมเพื่อนๆเมื่อเพื่อนๆลองตัดสินใจแล้วรู้สึกว่าเออไอ้บริษัท Safegold อันนี้ครับผมมีความน่าเชื่อถือ แล้วเพื่อนๆอยากจะลองลงทุนนะผม มันก็มีอยู่ด้วยกันสองส่วนนะผมนั่นคือออมทองกับซื้อทองนั่นเองนะผม เดี๋ยวผมก็จะลองกดออมทองเข้าไปก่อนนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะผมกดออมทองคำเข้าไปครับผม เขาก็จะให้เพื่อนๆใส่จำนวนเงินที่เพื่อนๆต้องการจะออมทองครับผม เริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาทนั่นเองครับผม แต่อย่างแรกครับผมเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนนะครับผมว่าไอ้เจ้าการออมทองกับ Safegold บนแอป True Money Wallet นะครับผม เป็นการออมทองคำเพื่อซื้อทองรูปพรรณหรือว่าทองคำแท่งเท่านั้นนะผม ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์การลงทุนในราคาทองคำหรือ trading โดยไม่รับทองคำนะผม ดังนั้นถ้าใครออมทองผ่าน Safegold Thailand บนแอป True Money Wallet เพื่อนๆต้องรับเป็นทองคำแท่งหรือทองคำรูปพรรณเท่านั้น ไม่ใช่ซื้อขายเพื่อเอาส่วนต่างของราคานั่นเองครับผม อันนี้เพื่อนๆต้องเข้าใจอย่างนะผมเออ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆนะผมก็สามารถยกเลิกการออมทองคำได้ กรณีที่มีมูลค่ารวม ไม่เกิน สามพัน บาทเท่านั้นนะผม โดยเงินจะคืนไปที่แอป True Money Wallet ดังนั้นก่อนที่เพื่อนๆจะลงทุนอะไรต้องอ่านเงื่อนไขในการให้บริการให้ดีนะผมเออ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆออมเท่าไหร่เพื่อนๆก็สามารถกดออมไปได้นะผม แต่ว่าในทางกลับกันถ้าเพื่อนๆออมแล้วอยากจะแลกเป็นทองก็สามารถกดตรงนี้ได้นะผมคำว่าซื้อทองพร้อมส่ง หรือว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะซื้อทองจริงๆเลยโดยไม่อยากออมก็ได้นะผมอ่ะก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับผมพอกดมาปุ๊บนะครับผมซื้อทองพร้อมส่งครับหน้าตาเขาก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็มีทั้งทองคำแท่งและทองรูปพรรณมากมายให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อหรือว่าเลือกแลก กันได้ครับผมเขาก็มีหมวดหมู่มาให้มากมายหลากหลายอันเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่ง สร้อยคอสร้อยข้อมืออะไรแบบนี้เพื่อนๆก็สามารถกดเข้าไปดูได้ครับผมเพื่อนๆสามารถกดเปิดบัญชีได้ก่อนนะผมอาจจะไม่ยังไม่ไปซื้อได้ลองกดเข้าไปหาข้อมูลก่อนได้ ซึ่ง สำหรับผมนะผมผมถ้าผมจะออมทองอ่ะผมจะเป็นการออมทองเพื่อการลงทุนนะผมผมอาจจะไม่ได้สนใจเรื่องทองรูปพรรณแบบสร้อยคอสร้อยข้อมือเท่าไหร่นะผมผมจะเน้นเป็นซื้อทองคำแท่งนั่นเองนะผมถ้าถ้าผมซื้อโดยส่วนตัวนะผม แล้วถามว่าซื้อทองเท่าไหร่ครับผมถึงจะคุ้มค่าธรรมเนียมหรือว่าค่าบล็อกนะผมเพราะว่าถ้าเพื่อนๆซื้อทองอ่ะเนี้ยผมหยิบยกตัวอย่างนะผมทองคำแท่งที่แบบต่ำสุดที่เพื่อนๆซื้อได้ก็คือ ทองคำแท่งขนาด ศูนย์จุดสาม กรัมนะผม เมื่อเพื่อนๆดูราคามันนะผมอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเก้า บาท ซึ่งราคาตรงนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงตามราคาทองคำนะผมมันจะมีค่าบล็อกโดนมาเลยนะผม สี่ร้อย บาทนะผม สี่ร้อย บาทจาก หนึ่งพั พันสองร้อยห้าสิบสอง บาทคิดเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะผม ซึ่งผมว่าค่าบล็อกหรือค่าธรรมเนียมมันแพงมากครับผม ฝ่าผมจะได้ส่วนต่าง ฝ่าทองคำขึ้นจนคุ้มค่าบล็อกอะผมว่ามันมันเยอะมากเกินไปนะผม ดังนั้นถ้าผมซื้อทองและอยากจะซื้อทองคำแท่งเก็บไว้เองอะผมก็ต้องเน้นส่วนต่างของค่าธรรมเนียมกับราคาทองให้น้อยที่สุดนะผม ก็คือเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ผมจะเลือกให้น้อยที่สุด พอผมมามองที่ทองคำ ศูนย์จุดหก กรัมนะผมค่าบล็อกมันจะเหลือแค่ สามร้อย บาท ซึ่งคิดเป็นประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมเห็นปะยิ่งทองคำมีขนาดใหญ่ขึ้น ค่าบล็อกก็น้อยลง สัดส่วนมันเทียบไปเทียบมาก็จะน้อยลงเรื่อยๆนั่นเองครับผมอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูทองขนาด หนึ่ง กรัมบ้างนะครับผมค่าบล็อกเหลือ สองร้อยห้าสิบ แล้ว ซึ่งคิดเป็นประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าทองคำทั้งหมดที่เราซื้อมา หรือว่าทองครึ่งสลึงครับ ค่าบล็อกเหลือ สองร้อย อ่ะ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ยค่าบล็อกน้อยลงแล้ว เห็นป่ะครับผม สัดส่วนระหว่างค่าบล็อกกับราคาทองคำอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ผมว่าตรงนี้เริ่มเป็นจุดที่น่าสนใจอะ ถ้าใครอยากจะซื้อทองคำแท่งออมทองคำเพื่อการลงทุนผมว่าควรจะเริ่มแรก นะครับผมที่ประมาณขนาดครึ่งสลึงนั่นเองครับผม เพราะว่าเออสัดส่วนมันอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ ทองคำขึ้นมาประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆสามารถได้กำไรแล้วนะครับผม ถ้าเพื่อนๆเอาทองอันนี้ไปขายถูกไหม ถ้าขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆได้ส่วนต่างอะ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นปะ แต่ว่าในทางกลับกันครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อไอ้แบบทองคำแท่งแบบ ศูนย์จุดสาม กรัมมา เพื่อนๆต้องรอให้ทองคำมันขึ้นไปประมาณอย่างน้อย สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก่อนครับผม เพื่อนๆถึงจะขายได้แบบไม่ขาดทุนนั่นเองนะครับผม เออ ดังนั้นอันนี้ก็ต้องลองตัดสินใจให้ดีครับผม ถ้าเพื่อนๆจะซื้อแบบไหน เห็นปะ ถ้าเพื่อนๆออมทองแล้วไปแลกทองตอนทองครบ หนึ่ง บาท ค่าบล็อก สองร้อย สัดส่วนระหว่างค่าบล็อกกับค่าทองอยู่แค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เอง ดังนั้น อันนี้ก็เหมาะกับคนที่มีเงินเยอะหน่อย แต่ว่าผมว่าถ้าคนออมขนาดซื้อทองบาทหนึ่งอ่ะ ผมว่าไปซื้อกับหน้าร้านทองน่าจะง่ายกว่านะครับผม เออ แต่ว่าถ้าคนเงินไม่เยอะอาจจะแลกที่เนี่ย แลกที่หนึ่งกรัม หรือว่าแลกที่ครึ่งสลึง อันนี้ผมว่าน่าจะเออ น่าจะง่ายกว่าหรือว่า happy กว่านั่นเอง แต่ว่าถ้ามามองที่ทองรูปพรรณนะผม เพราะว่ามันอาจจะไม่เหมาะสำหรับการออมทองแล้วมาจ่ายค่าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยมากกว่านะครับผม เพราะว่าถ้าออมผ่านเนี้ยผมว่าอาจจะไปซื้อที่ร้านทองดีกว่านะครับผม เพราะว่ามันเห็นทองจริงๆเลย แล้วค่าบล็อกคือค่าเนี่ยมันค่อนข้างสูงนะครับผมสำหรับทองรูปพรรณอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาผม เพราะว่าอันนี้มันต้องมีค่ากำเนิดค่านู่นค่านี่อะไรเยอะนะครับผมก็ลองดูนะครับผมสำหรับการออมทองกับ Safegold ก็มีความน่าสนใจไม่น้อยครับผม แต่โดยส่วนตัวผมว่าอันเนี้ยมันก็มีความน่าเชื่อถือในการออมทอง มากฝ่าแม่นู่นแม่นี่ในกลุ่มไลน์กลุ่มเฟซหรือว่าในอะไรที่มันมันไม่มีอะไรรับรองเนี่ยผมเห็นบางคนครับกล้าไปออมทองกับแม่นู่นแม่นี่แม่นั่นใน ในกลุ่มเฟซกลุ่มไลน์ผมว่าอันนั้นเออมันไม่มีอะไรมารับรองเลย แต่ว่าอันนี้ผมเพื่อนๆออมทองผ่าน Safegold นะครับผมบนแอป True Money Wallet อย่างน้อย True Money Wallet เขาก็ต้องกรองมาให้รอบหนึ่งแล้วบริษัท Safegold มันก็เป็นบริษัทที่จดทะเบียนบริษัทไว้ด้วย ถ้ามีปัญหาอะไรเพื่อนๆอาจจะไปฟ้องเขาได้นั่นเองนะครับผมเออเห็นปะมันมีความน่าเชื่อถือกว่า ดังนั้นก็ลองตัดสินใจให้ดีนะอ่านเงื่อนไขให้ดีก่อนที่เพื่อนๆจะลงทุนนะผม ใครอยากให้ผมไปออมทองผ่าน Safegold ก็สามารถกดเข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้นะผมถ้ามีคนเม้นต์พอเดี๋ยวผมจะลองออมทองแล้วก็ลองแลกทองมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะผม แล้วเอาทองไปขายดูที่ว่าเอาทองแท่งไปขายที่ร้านทองได้หรือเปล่านั่นเองนะผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ